เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าคอร์สนี้ผมจะสอนอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วเป้าหมายหลักๆของคอร์สนี้เนี่ยผมหยิบออกมาเป็น สอง ประเด็นหลักเลยครับ ที่คนทำงาน Excel ต้องเคลียร์ก็คือเรื่องของ Database หรือว่าอะไรครับ การจัดการข้อมูลให้อยู่หมัดครับ เพื่อเอาไปทำรายงานอัตโนมัติที่เรียกว่า PivotTable แบบฉลาดสุดๆเลยครับทุกคนครับนี่ คอร์สนี้เหมาะกับใครครับ จริงๆแล้วคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับใครก็ได้นะครับ ที่อะไรครับ ที่ใช้ Excel เป็นประจำอยู่แล้ว และก็ต้องการอะไรครับ จัดการข้อมูลให้อยู่หมัดครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นไปทำรายงานอัตโนมัติแทนอัตโนมือนั่นเองทุกคนครับ นี่เต็มๆครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับผม นี่คอร์สนี้ถ้าผมจะเรียนเนี่ยผมต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันครับ พื้นฐานที่คุณต้องมีครับสำหรับคอร์สนี้ก็คือนี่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 นะก็คือคุณดูก่อนว่า Excel เนี่ยคุณโอเคหรือยังนะครับ ข้อมูลนะครับ เรื่องของ format เรื่องของการคำนวณแบบง่ายๆ sum count เนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานเหล่านี้อยู่บ้างแล้วนะ ผมการันตีว่าคอร์สนี้ไม่ยากทุกคนเรียนได้ครับผม นอกเหนือจากนั้นครับ บางคนบอกว่าพื้นฐานเอานี้ได้ไหมอาจารย์ หรือเคยใช้งานสูตร sum count มาก็ถือว่าโอเคแล้วครับอ๋อสรุปว่าพื้นฐานขอแค่อะไรครับ ขอแค่ตรงนี้กับอะไรครับ หรือเคยใช้ sum count ใช้เมาส์ไอเป็นมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ คอร์สนี้ครับผมครับนี่คอร์สนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเลยครับว่าถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดการข้อมูลทั้งภายในภายนอกให้อยู่หมัดได้เลยครับ และก็ผมก็มีแนะนำพวก tip and trick หรือว่าเทคนิคต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลจนกระทั่งใช้งานสูตรเข้ามาช่วยจับข้อมูลให้อยู่หมัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะได้ไปดูเลยครับ เอาข้อมูลไปทำรายงานอัตโนมัติที่เรียกว่า PivotTable กันเลยครับ คอร์สนี้จะทำให้เราเป็น Power User ก็คือใช้งาน Excel ได้เก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ นี่คือเป้าหมายหลักของคอร์สนี้ครับ สรุปแล้วคืออะไรครับ พื้นฐานดีก็จัดการข้อมูลได้แล้วก็อะไรครับ ใช้งานรายงานอัตโนมัติแบบด่วนๆได้เลยครับหลังจากที่เรามีพื้นฐานคอร์สนี้แล้วคอร์สต่อเนื่องเลยอ่ะถ้าเราเรียนคอร์สนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คอร์สต่อไปครับทุกคนก็คือเกี่ยวกับ Developer หรือว่านักพัฒนา ก็มีชื่อคอร์สว่า Excel Macro and วี บี เอ ทุกคนครับ พอเรียนคอร์สนี้เสร็จแล้วผมแนะนำคอร์สนี้ต่อเลยครับ ถ้าใครอยากได้คีย์ลัดส่วนตัวนี้ไปติดตามดูคอร์สต่อไปได้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปครับ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับแบบเต็มๆถามว่าเรียนคอร์สนี้แล้วเนี่ยได้ประโยชน์อะไร ผมขอสรุปให้เราเห็นส่วนที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับ Database นะครับทุกคน ส่วนที่หนึ่งเรื่องของ Database เนี่ยผมคงจะเน้นๆอย่างนี้เลยครับ เรื่องของข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เรื่องของตารางที่ถูกต้องที่สุด ก็คือเรื่องของข้อมูลกับเรื่องของตารางเนี่ยส่วนใหญ่ครับมีปัญหากันเยอะที่สุดเลยครับเนี่ยผมเอาประสบการณ์มาแชร์ให้เราเห็นจัดจะผ่านเวิร์กช็อปนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของอะไรครับ เวลาเราเจอปัญหาเรื่องของข้อมูลเนี่ยทำยังไงบ้างอะข้อมูลมีกี่ชนิดล่ะ ข้อมูลข้อความ ข้อมูลวันที่ ข้อมูลตัวเลขจัดการยังไงครับ ถ้ามีปัญหาครับนี่ครับ ผมเอามาให้เคลียร์เลยครับ ตรงนี้ครับผมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาที่มีข้อมูลเยอะๆนี่หลายคนมีปัญหากับข้อมูลเยอะๆ ผมก็จะแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีการจัดการการแก้ปัญหากับข้อมูลเยอะๆว่าเฮ้ยควรวางแผนชีวิตยังไงดีครับผมนี่ผมมีทีเด็ดเคล็ดลับเยอะแยะมากมายเลยครับ และก็อะไรครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนใช้ Excel เจอบ่อยก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ Error แก้ปัญหา Error ทำยังไง Error มีกี่ชนิดครับ วิธีการเจอ Error อะไรก็อะไรครับ จัดการกับ Error ต่างๆ ผมก็เตรียมไว้ที่นี่หมดแล้วครับ นอกเหนือจากนี้ส่วนที่หนึ่ง Database เนี่ย ผมยังมี Tip and Trick ที่ช่วยในการบริหารจัดการ Database แบบเร็วๆ ด่วนๆ มาส่งมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนจะได้รับ Database แบบเต็มๆ และก็สามารถเอาไปต่อยอดกับคอร์สอ่า Access ต่อไปได้ครับที่ผมจะทำนะครับ นี่ติดตามชมติดตามชม ต่อไปส่วนที่สอง เมื่อเราจัดการข้อมูลให้อยู่หมัดแล้วครับ รายงานอัตโนมัติมาแล้วครับ PivotTable ครับทุกคน ผมพาทุกคนมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่านี่เห็นไหมฮะตัวอย่างที่หนึ่งก็คือครับเจ็ดวินาทีคุณได้รายงานแล้วครับ มีประโยชน์มากเลยครับเห็นไหมฮะนี่สมมติว่าข้อมูลผู้ขายแล้วก็สรุปรายงานออกมา จริง ๆ แล้วข้อมูลเป็นอะไรก็ได้ครับ ถ้าเราเข้าใจกับผมแล้วเนาะไม่ยึดติดกับข้อมูลครับ เป็นข้อมูลฝ่ายบุคคลหรือฝ่ายไหนก็ได้ ผมจะสอนให้ทุกคนตกปลานึกภาพไหมครับ นี่ครับเจ็ดวินาทีได้รายงานแล้วครับทุกคนอ่าดูตัวอย่างต่อครับ ตัวอย่างที่สองนี่อยากทราบว่าสินค้าแต่ละชนิดขายได้ยอดรวมอย่างละเท่าไหร่ แป๊บเดียว หก วินาทีได้เรื่องแล้วครับทุกคน ต่อไปตัวอย่างต่อ อะไรเนี่ยต้องการทราบว่าผู้ซื้อแต่ละคนซื้อไปยอดรวมเท่าไหร่ ห้า วินาทีครับ โอ้โห นี่รายงานอัตโนมัติแบบด่วนๆนะแล้วนี่เร็วที่สุด สี่ วินาทีครับ ผมกำลังบอกว่าอะไรครับ พอเราเล่นจนชำนาญแล้วเนี่ย เราสามารถลดเวลาลดเวลาในการทำรายงานแบบด่วนๆได้เลยครับทุกคนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับนี่ นี่อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นแล้วครับ เพราะอะไรครับ เราต้องการแปลงวันที่ไปเป็นไตรมาสเห็นไหมครับ นี่ สิบห้า วินาทีเนาะก็ถือว่าเร็วอยู่นะ สิบห้า วินาทีเนาะ อ่า นี่ก็อะไรครับ ต้องการสรุปอายุออกมาเป็นช่วงต่างๆ เช่น อายุของลูกค้าหรือว่าอายุของพนักงานก็แล้วแต่เรานะ แต่เราต้องการทำรายงานสรุปออกมาเป็นช่วงอายุ สามสิบ วินาทีได้เรื่องครับทุกคน ต่อไป นี่บางคนนะฮะก็โอเค กลุ่มอายุลูกค้าซื้อไปยอดรวมเท่าไหร่ ก็คือต้องการอะไรครับเนี่ยต้องการต่อเนื่องจากเมื่อกี้ต่อเลย ผมพาไปดูต่อครับ ตัวอย่างที่เจ็ดครับ บางคนต้องการอะไรครับอ่าแต่ว่าแต่ละภาคขายได้ยอดรวมกี่เปอร์เซ็นต์เฮ้ยจากตัวเลขธรรมดาไปเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์สามสิบวินาทีเอาอยู่ครับทุกคนครับผมเอาละครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งผมขอฉายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูนี่นะฮะนี่คือรายงานอัตโนมัติเห็นไหมครับทุกคนสามารถไปจิ้มตรงนู้นได้จิ้ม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 แล้วมันเด้งดึงเด้งดึงอาจจะเรียกว่าเป็น dashboard ก็ได้นะนี่คือเป็นพื้นฐานของ dashboard ได้เลยครับทุกคนเห็นไหมฮะจิ้มตรงนั้นทีนึงจิ้มตรงนี้ทีนึงมีผลกับรายงานอัตโนมัติเลยครับนี่ครับคอร์สนี้จะทำให้เราประยุกต์ใช้งาน PivotTable and Pivot Chart ได้แบบด่วนๆอัตโนมัติ ผมก็จะเอาคนละเม็ดเคล็ดลับมาทั้งหมดเลยครับ อะไรที่เป็นรายละเอียดผมเอามาแชร์หมดเลยครับ ผมเน้นประสบการณ์ตรงบอกแล้วครับ นี่เอามาแชร์กันเลยในคอร์สนี้ครับทุกคนนี่นะฮะจิ้มไปจิ้มมาได้รายงานแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เอาละต่อไป นี่คือเป้าหมายของคอร์ส Excel Database and PivotTable ประสบการณ์ล้วนๆ และทุกคนจะได้เรื่องของบริหารจัดการ Database และก็อะไรครับทำรายงานอัตโนมัติด้วย PivotTable ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สนี้นะครับ ผมเต็มที่กับคอร์สนี้ ผมทุ่มเทกับคอร์สนี้เยอะมาก ด้วยสโลแกนประจำตัวคือ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม